พร้อมยัง
พร้อมอะไรเหรอ
ไปหยิบไปหยิบไปหยิบของในในบ้าน คือกับใครเจอของดีก็มายิงกันแหละเอาดิ
เออ
หนูจะหาของเจอไหมนะ นี่นี่หยิบของไม่ได้นะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วไง ออกไงวะเนี่ย เป็นไรอ่ะ ติดอ่ะ <laughs> เอาแล้ว จะเจอของไหมเนี่ย หนูเอาอะไร
เดี๋ยวดิ
เอามีดมาเล่นเหรอเอามีดมายิงเหรอ
อะไรวะเนี่ย หนูยังเก็บไม่ได้เลยอะ
เหรอ
อะไรวะ
เออพี่เจอขวานแล้วเอาแล้วไงโดนแน่
เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย
หรือไม่ก็กดนั่งก็ได้สมมติถ้ามันแบบมือไม่ถึงอ่ะเห็นนะ กดนั่งมันก็จะแบบ ไอเนี่ย เพิ่มมันนี่ให้เราได้ ระยะการจับ เออ
โอ้ย
เอาแล้วเสร็จพี่แน่
โอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนนะอยู่ไหน
เอ้ย
<laughs> ตายตาย ตายตายแน่
โอ้ย
ให้ปล่อยให้รอดปล่อยให้รอดก่อน เสร็จแน่เสร็จแน่
เอาแต่ โอ้ยเดินลำบากกัน
เดี๋ยวหนูก็คล่องไม่ต้องห่วง
โอ้ ย
ตายแน่ตาย
หน่วงไปหมดเลย
มันหน่วงเหรอ เอาแล้วเอาแล้ว แน่ใครหน้าอยู่ตรงนี้ โดนแน่โดนแน่นี่เป็นไงกำลังหยิบอะไรเอ่ย โอ้ยหยิบขวานทัดด้วย
โอ้ย หนูยังหยิบไม่ได้เลยอะ
ทำไมลำเหมือนคนลำไหม หนูกดไอ้นี่กดชิปอะแล้วกดเมาส์กดกดยื่นมือไปข้างหน้าใช่ป่ะกดดันดันเมาส์ไปข้างหน้า เออแล้วก็กดค่อยกดเมาส์เมาส์เลื่อนอะไรเงี้ยกด กดคลิกซ้ายคลิกขวาค้างมันก็จะเหมือนปรับรูปมือนะ ลองกดนั่งดิกดนั่งกดซีนั่งดิ เออกดซีนั่งดิ มือไม่ถึง
เฮ้ย
มือไม่ถึงกดซีนั่งดิ เอามือ
ต้องนั่งเลยเหรอ
เอามือวางไปแปะไว้อะแปะให้เป็นแผ่นแบน
เออ
เออนั่นแหละ กดเลื่อนเลื่อนลงกดเลื่อนลง เออ
เฮ้ย
วงมาแล้ว
โอ้ยพี
หนูตายวง
่
หนูตายวงแน่พี่บอกแค่นี้ วงมาแล้วเรียบร้อยหนูตายวง หนูตายวง
โอ้ย อะไร โอ้ย
หนูตายวงว่าย มากดรีดีไหม หนูตายวงอ่ะ
ไอ้อย่างนี้
มากดเลย เป็นยัง เป็นยังเป็นยัง เอาแล้ว เงียบๆแบบนี้
เดี๋ยวไม่เป็นหรอก
<laughs> อย่า อย่าให้คล่องใช่ไหมนั่นแน่อยู่ตรงนั้นใช่ไหม <laughs> เอาแล้ว หนูตายหนึ่งกันนะหนูตายหนึ่งกันนะ นี่อะไรครับเนี่ยอุ้ยเจอมีดสั้น เสร็จแน่เสร็จพี่แน่ ระวังจับจับไม่ดีมีดบาดมือเลยนะ จับอึ๊บ เอ้ยจับไม่ได้ อึ๊บ
เอา
โอ้ยมือ เดี๋ยวนะ มันไกลเกิน ปึ๊บปึ๊บ เอาละ
โอ้โห
หนูก็กด เวลาหนูจับของแล้วใช่ป่ะหนูก็กดเปลี่ยนมือ อืม เอาละพี่ได้มีดแล้ว มีปืนด้วย เนี่ยถือปืนด้วยเป็นไงสอง โคตรเท่ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยหันปืนเข้าไปหาตัวเองทำไม
หนูไม่ถนัดอ่ะพอจะวิ่งแล้วหนูก็ไปกดชิปอ่ะ
เหรอ <laughs> หรือจะไปกดชิปดิกดเต็ปบาร์เลย
เอ้ย
อยู่ไหนได้อยู่ไหนนะ
อ้าว
ได้ไหมนี่อ่ะ ทำอะไรเนี่ย
หนูเห็นท่า
ทำอะไรเนี่ย
โอ้โห
กำลังกำลังจกอะไรอยู่อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ดู
อะไรอ่ะเนี่ย
ดูในมือพี่มีอะไรบ้างไงดูดิ
หนูเห็นแล้วเมื่อกี้หนูจับปืนได้แล้วหนูว่ามันลั่นไปอ๋อ ลั่นไปแล้วสองรอบแล้วมันก็ตกเลย
ก็เหรอ กดกดเลื่อนลงกดเลื่อนลง นั่นแหละกดเมาส์เลื่อนลง นั่นแหละยังไงเนี่ย อุ้ยมีดบาดมือ <laughs> มีดบาดมือตัวเองตาย เหลือเชื่อ
ไอ
มีดตรงนี้ก็มี โอ้โหดูรอยริ้วเลย มาเริ่มคล่องยัง
มา
เริ่มเริ่มคล่องยัง อุ้ย พี่ไปไม่ได้พี่เกิดผิดแถบเดี๋ยวต้องพี่ต้องรีรอบหนึ่งว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เมื่อกี้บั๊ก โอเค มา <laughs> เสียงมาหอซะด้วยนะนั่นแน่ อยู่ตรงนั้นซะด้วย
หนูรู้ว่าเกมผี
ไม่ใช่ พี่เจอของแล้วเสร็จแน่ตัวดี ปุ๊บโอ้ย โอ้ยโอ้ยมือติดเก้าอี้
เออ พี่เลยใจเย็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ยังไม่ได้หยิบอะไรเลย มือติดเก้าอี้ แฮ่แฮ่ฆาตกรมาแล้ว เดี๋ยวก่อน หาอาวุธอีกอันหนึ่ง <laughs> บอกเลยนะหนูเสร็จแน่ๆรีบได้ยัง โดนแน่ๆเจ้าตัวแสบ เจ้าตัวแสบอยู่ไหน <laughs> เจ้าตัวแสบทำอะไรเอ่ยเงียบกริบเลยนะ <laughs> เงียบกริบเลยนะ
ไหนเหรอ
อี อยู่ไหนเนี่ย
ไอ้หน่วยพี่ละ
เอ้ยเห็นพี่แล้วเหรอเนี่ย เนี่ย โอ้ยหยิบขวานไปเลยเหรอนี่ไงบวกดิบวกดิเป็นไง นี่ไงเอ้ยเป็นไง
แล้วมันฆ่ายังไงหรอมันต้องใช้ชิปเอ้ยมันต้องเปลี่ยนเป็นอันนั้นหรอ
เปล่า วิ่งชนไงวิ่งชนไปเรื่อยๆอ่ะก็คือ
อ๋อแค่วิ่งคนเหรอ
ใช่คือแบบมุมมีดใครแบบว่า ดีกว่าก็บาดไปเงี้ยประมาณเนี้ย
เหี้ย
อู้หนูตายสามแล้วนั่นนี่อ่ะ
จ้า
ป่ะ นี่จะ
อ๋ออ๋อหนูเริ่มสับสนอีกแล้วอ๋อ
<laughs> ไม่ต้องมาถึงกดเต็ปกดแมวไอ้เมาส์กลางแล้วก็วิ่งอย่างเดียว <laughs> แต่เกมนี้ไม่มีโดดนะ เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยแต่หนูเริ่มคล่องกันนี่เห็นไหมหยิบหยิบหยิบขวานมาจะจามพี่เลยนั่นน่ะ
หยิบได้แค่อันเดียวหรอกโอ้
หยิบอันเดียวอันเดียวก็พอแล้ว
ไม่ใช่เอาใหม่ ครั้งแรก
อ๋อ ครั้งแรกด้วยนะ ย่อ เราอย่าระวังมีดบาดมือนะจ๊ะ
ก็ว่างั้นอ่ะ
อุ้ยมีดเกือบทิ่มหน้า โอ้ เฮ้
อ้าว ไม่มีอะไรเลยจ้า
หลุด
อ้าวเอาแล้ว
เอาแล้วโดน โดนแล้ว
เอาแล้ว
อะไรครับนั่นน่ะวิ่ง อะไรเอ่ย
อ่ะ เราไม่ได้เลยเลย
อ่ะพี่ให้เป็นลายเดี๋ยวพี่ปรับแต่งตัวเองแป๊บ นี่พี่จะถือขวานอย่างนี้เลย เป็นไง นี่หยิบมีดโชว์ด้วย บอกเลยว่าหนูโดนแททิ่มแน่
แล้ว
เรียบร้อย ดูท่า เอาแล้วมาดิมาดินี่ ยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ยทำอะไรอ่ะ อ๋อปรับมือนะ ยังไงครับยังไงครับ เอ๊ะ จะด้วนนะจะด้วนนะ เอ๊ะอะไรอ่ะกำลังลำอะไรอยู่น่ะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรหรอกนั่นแหละถืออย่างนั้นแหละ สมมติถ้าพี่พลาดไปโดนก็ ก็ก็ก็เจ็บอ่ะเออ อย่าพลาดไปโดนอย่างเดียวนั่นแหละ เอาดิเอาดิมามานี่ไง นี่ไงเฮ้ยไม่โดนได้ไงไม่โดนได้หนูโดนเหรอ หนูโดน damage แต่เมื่อกี้พี่เห็นอยู่นี่ไง หนูโดนขวานพี่อ่ะ
อะไรอะ